หนึ่งในร้อยของดอกไม้สด ให้เสียงอ่านโดยศราวุธชัยดี ตอนที่ 34 เช้ามากแสงแดดยังเป็นสีเหลืองอ่อน อากาศตามถนนในพระนครยังบริสุทธิ์ด้วยไม่มีธุลีละอองและไอน้ำมันคลุกเคล้า หญิงชายชาวพระนครเพิ่งจะลุกขึ้นล้างหน้าและเริ่มคิดถึงกิจการประจำวัน ประตูบ้านคุณเมี้ยนสุนทรพงศ์เพิ่งจะเปิดรับพระภิกษุที่คอยรับอาหารบิณฑบาต เมื่อคุณผู้เป็นเจ้าของบ้านเห็นรถยนต์คันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาในประตูและแล่นอ้อมสนามหญ้าไปหยุดที่ข้างเรือน ผู้ที่ขับรถยนต์คนนี้แล้วก็เป็นคนเดียวที่นั่งมาในรถเป็นหญิงสาวแต่งตัวเรียบๆเหมาะแก่เวลา คือนุ่งซิ่นไหมสวมเสื้อขาวมีปกสูงสวมรองเท้าหนังขาวเกลี้ยงส้นสูงไม่เกิน3 นิ้วฟุต เจ้าหล่อนผู้นี้ลงจากรถแล้วก็เดินตัดสนามตรงไปยังที่ที่เจ้าของบ้านยืนถวายอาหารแก่พระสงฆ์อยู่ คุณแม้นกับคุณเมี้ยนหันมายิ้มและพยักหน้ารับไหว้แต่ไม่ได้ออกปากถามแสดงความประหลาดใจ ในข้อที่หลานมาผิดเวลาเช่นนี้ เพราะเหตุว่าในเวลาที่ประกอบกุศลกิจ ไม่เป็นการไม่เคารพต่อท่านผู้ทรงสิกขาบท ซึ่งยืนรับอาหารอยู่ในท่าสงบและสำรวม เมื่อพระสงฆ์องค์สุดท้ายเดินผ่านไปแล้วคุณแม้นจึงถามว่า มาแต่เช้ามีธุระอะไรหรือไปไหนมา ออกจากบ้านก็ตรงมานี่แหละค่ะ อนงตอบเสียงใสพร้อมกับถอนใจอย่างโล่งอก ในการที่ต้องยืนอยู่เงียบๆเป็นเวลาตั้ง10 นาทีนั้นไม่เป็นสิ่งสนุกสำหรับหล่อนเลย เก่งจริง ตื่นแต่เช้ามีธุระอะไรหรือ อีกคุณหนึ่งมองดูหน้าหลานสาวแล้วตอบว่า เห็นจะไม่มีอะไรนอกจากความคิดแผลงๆหรือมิฉะนั้นก็ขับรถเอาอากาศบริสุทธิ์ถ้าไม่มีธุระแม่จะยืนรอจนใส่บาตรเสร็จก็ดีนะสิ อนงหัวเราะเบาๆและเพราะเหตุที่คุณทั้งสองเป็นผู้สูงอายุเมื่อจะเดินก็เดินอย่างเชื่องช้าอนงผู้ซึ่งเดินเคียงท่านมาด้วยจึงออกอัดใจและได้สะบัดขาบ้างเดินเขย่งบ้างหลายครั้ง แต่พอเข้าในชาลาใต้เรือนแล้วคุณทั้งสองนั่งลงบนเตียงไม้สักซึ่งท่านเคยใช้เป็นที่นั่งเล่นอนงคุกเข่าลงข้างๆเปิดกระเป๋าถือหยิบจดหมายฉบับหนึ่งส่งให้คุณอา อะไรจ๊ะ ผู้รับถามจดหมายที่คุณพระบ้านโน้นเขียนถึงอนงค่ะ คุณพี่คุณน้องมองดูตากันคุณหนึ่งถามว่า จะให้อาอ่านหรือ ค่ะอนงมาหาคุณอาก็เพราะเรื่องนี้ อีกครั้งหนึ่งดวงตาทั้งสองคู่มองกันคุณเมี้ยนคลี่จดหมายพลางพูด ไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็นเท่านั้น อนงลุกขึ้นว่องไววิ่งขึ้นบนเรือน ในระหว่างที่คอยแว่นตาคุณแม้นกับคุณเมี้ยนก็พยายามจะดูข้อความในจดหมายให้ได้ด้วยตาเปล่า ชูแผ่นกระดาษขึ้นจนชิดหน้าแล้วคุณแม้นก็อ่านขึ้นดังๆคุณอนง สั้นๆเท่านั้นเองหรือ คุณที่ฟังอยู่ถาม อะไรของเขานะ ถ้าจะเมียงเข้ามาเป็นหลานเขยเธอนะสิ มองไปตามกระดาษจดหมาย ดูมันยืดยาวนักนี่ ให้ อย่าอึงไป เดี๋ยวเด็กเล็กมันได้ยินเข้า ลดเสียงเบาลงอีก ก็ดีหรอก แต่น่ากลัวจะเอาไว้ไม่อยู่ ของเราออกเปรียวราวกับปรอท พอเด็กหญิงนำแว่นตามาส่งให้ ทั้งสองคุณต่างรีบสวมแว่นเข้ากับตา และต่างคนต่างช่วยกันถือช่วยกันอ่านจดหมายอันมีเนื้อความดังต่อไปนี้ ก่อนที่จะพูดถึงสิ่งใด ฉันต้องอ้อนวอนขอรับประทานโทษ ในข้อที่ได้ล่วงเกินคุณไป เพราะความที่คุมสติไม่อยู่ ฉันรู้สึกว่าได้กระทำกิริยาหยาบคายมาก ขอแต่ให้เชื่อว่าใจของฉันนั้นบริสุทธิ์ ไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินด้วยความลำพอง จะโทษอะไรก็ไม่ถนัด จึงโทษตัวเองที่ไม่มีความระวังตัว ขอได้โปรดอภัยให้ด้วย คุณทั้งสองหยุดลงพร้อมกัน หันไปถามอนงผู้ซึ่งนั่งพิงเสาอยู่ทางหนึ่ง แกทำอะไรหนู ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หญิงสาวตอบอย่างไม่เอาใจใส่ แกคิดมากไปอย่างนั้นเอง คุณอามองดูหลานอย่างสงสัยแล้วจึงอ่านต่อไป ฉันได้ตรึกตรองทบทวนถึงข้อความที่คุณพูดกับฉันโดยละเอียด รู้สึกขอบคุณในความเมตตาของคุณอย่างสูงสุด และมากมายเกินที่จะพรรณนาให้ถูกถ้วนได้ แต่ว่าคุณอนง คุณยังเด็กนัก คุณอ่อนกว่าฉันถึง 13 ถึง 14 ปี ยังอยู่ในวัยที่สดชื่น เต็มไปด้วยชีวิตจิตใจ ความรู้สึกของคุณกำลังแรง สิ่งที่คนบุญฉันเห็นเป็นสถานประมาณ คุณอาจจะเห็นเกินไปกว่านั้น สิ่งใดที่พอดีคุณจะเห็นเป็นดีเลิศ และสิ่งที่ทรามหน่อยคุณจะเห็นเป็นเลวถึงชั่วช้า ขอโทษที่กล่าวตามตรงเช่นนี้ หวังว่าคุณจะให้อภัย ความนิยมของคุณในการกระทำของฉันนั้น นับว่าเป็นบุญคุณแก่ฉันมาก อย่างน้อยที่สุดก็เป็นพยานให้เห็นประจักษ์ว่า กุศลกรรมของฉันผลิผลทันตา และเพราะเหตุที่ฉันถือว่าฉันเป็นลูกหนี้ความเมตตาของคุณเช่นนี้ ฉันจึงถือเอาความเมตตาของคุณเป็นประโยชน์แก่ตัวไม่ได้ จนกว่าจะชี้แจงเหตุขัดข้องบางประการให้คุณเห็นเสียก่อน ข้อแรก ฉันไม่ใช่คนหนุ่ม อายุของฉันเกือบจะเข้า40 ความคิดความอ่านก็เฉื่อยช้าไม่เฉียบแหลมว่องไว และฉันเคยมีภรรยาซึ่งได้ตายไปเสีย10 ปีกว่าแล้ว ข้อนี้บางทีคุณจะยังไม่เคยทราบ ขอให้คุณพิจารณาว่า ถ้าคุณจะนำชีวิตอันรุ่งโรจน์ของคุณมาร่วมกับชีวิตอันเหี่ยวแห้งทรุดโทรมของฉัน คุณเชื่อแน่หรือว่าจะเป็นสุข จะเสียใจและความไม่สงบก็จะเกิดขึ้นแก่เราทั้งสองฝ่าย ข้อที่สอง ฉันเป็นคนจน ไม่มีสมบัติสิ่งใด เท่าที่มีกินมีใช้ ก็ได้อาศัยแต่เงินเดือน นอกจากนั้นฉันยังมีแม่ มีน้อง มีหลาน ซึ่งฉันต้องทนุบำรุงให้มีความสุข ส่วนคุณเป็นคนมั่งคั่ง ถ้าจะปริมาณทุนทรัพย์ของเราทั้งสองฝ่ายก็ต่างกันราวฟ้ากับดิน และถ้าหากคุณจะนำทุนทรัพย์ของคุณมาสมทบกับทุนทรัพย์ของฉัน ฉันก็เป็นฝ่ายได้เปรียบข้างเดียว ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกละอายใจมาก นอกจากสองข้อที่กล่าวแล้วนี้ ยังมีเรื่องความเห็นชอบทางญาติของคุณ จะต้องนึกถึงให้มาก เพราะฉันรู้จักฐานะ และรู้จักตัวของฉันดีกว่าที่คุณรู้จัก หมายความว่าคุณมองดูฉันด้วยความลำเอียงของคนที่มีความรู้สึกแรงกล้า ความดีที่ใครๆเขาไม่เอาใจใส่ คุณก็ยกย่องเสียเลิศลอย ทำให้ฉันออกจะแน่ใจว่า ญาติของคุณทั้งชั้นผู้ใหญ่และชั้นเด็ก จะไม่เห็นดีด้วยกับความศรัทธาของคุณเป็นแน่ อาศัยเหตุถามที่ได้บรรยายมาแล้ว ฉันขออ้อนวอนด้วยถือความภักดีต่อคุณเป็นที่ตั้ง ให้คุณใคร่ครวญถึงผลที่จะเกิดภายหลัง เมื่อฉันได้ถือประโยชน์จากความเมตตาของคุณแล้ว ความศรัทธาของคุณจับใจฉันมาก แต่คุณจะต้องนึกถึงความสุขของคุณก่อน ดวงใจสองดวงจะเชื่อมกันโดยสนิท เพราะการวิวานั้นจะต้องอาศัยปัจจัยที่สำคัญหลายประการ ปัจจัยเปล่านี้อาจจะบกพร่องทางฝ่ายฉัน และจะเป็นเหตุให้ชีวิตของคุณเหี่ยวแห้งโรยรา เพื่อความเจริญแห่งชีวิตของคุณ ซึ่งฉันตีราคาไว้อย่างสูง โปรดทบทวนถึงเหตุผลทั้งหลาย ทั้งที่ฉันกล่าวแล้ว และที่ไม่ได้กล่าว เพราะยังนึกไม่ถึง ให้ละเอียดถี่ถ้วนด้วย ฉันจะไม่คอยรับคำตอบของคุณก่อนเวลา1 เดือนล่วงแล้ว หลังจากวันที่คุณได้รับจดหมายนี้ ในระหว่างนั้น เพื่อป้องกันการลำเอียงอันจะเกิดแก่คุณ เพราะฟังเรื่องที่เข้ากับฉันมากเกินไป เราจะยังไม่ควรติดต่อกันโดยทางพบ ทางพูด ทางเขียน หรือแม้ทางฟังข่าวจากญาติสนิทของฉัน โปรดถือเอาโอกาสนี้ พิเคราะห์ถึงความรู้สึกของคุณให้ลึกซึ้ง โดยไม่ต้องพะวงถึงสิ่งใดๆที่ล่วงมาแล้ว ขอให้เชื่อว่า การห่างเหินจากกันโดยเด็ดขาดชั่วคราวนั้น จะทำให้ความคิดของคุณสว่างขึ้น และคุณจะได้วินิจฉัยทุกๆสิ่งที่เกี่ยวแก่ตัวฉัน โดยเที่ยงตรงตามความจริงทุกประการ ในที่สุด อนุญาตให้ฉันกล่าวซ้ำอีกครั้งว่า ฉันมีความรู้สึกในความเมตตาของคุณอย่างสูงสุด และจะรู้สึกเช่นนี้จนถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิต ขอได้รับความภักดีอันแท้จริง พระอรรถคดีวิชัย อ่านจบคุณเมี้ยนลดจดหมายจากระดับตาแล้วพูดว่า ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าอะไรไปทางไหนมาทางไหน อีกคุณหนึ่งต่อ พลางถอดแว่นตา หันไปทางหลานสาว เล่าไปสิจ๊ะ มายังไงไปยังไงกระเถิบเข้ามานี่เถอะนะ อะไรนั่งห่างนัก อนงค่อยๆลุกจากที่นั่งมานั่งบนเตียงข้างคุณอา คุณอาทั้งสองต่างตั้งใจฟังคำอธิบาย แต่อนงก็อ้ำอึ้งไม่ค่อยจะเอ่ยปาก ต่อคุณอาเตือนซ้ำหล่อนจึงทำใจให้กล้า ได้พูดขึ้นเบาๆแต่ชัดเจน คุณอาก็เคยทราบเรื่องส่วนตัวของคุณพระอย่างละเอียดแล้วไม่ใช่หรือคะ คุณอาเคยชมว่าเธอเป็นคนดีหาตัวจับยาก อนงก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน คุณพี่น้องพยักหน้าจ้องดูหลานอย่างกระหาย เมื่อวานซืนนี้ระหว่างที่คุณอาไปรดน้ำ คุณพระมาพบกับอนงที่นี่ นัดกันอย่างนั้นหรือ เปล่าค่ะ อนงมาเปื่อยๆ คุณพระจะมาหาคุณอาเพราะโรคขี้ลืมตามเคยของเธอ จึงเผอิญมาพบอนง อนงชวนให้เธอนั่งเล่นข้างกรงนก นั่งคุยกันอยู่สักครู่ แล้วอนงก็พูดเรื่องนั้น พูดว่ากระไร อนงก้มหน้าตอบเสียงเบาลง อนงพูดว่าเห็นเธอเป็นคนดีที่สุดในโลก จึงขอยกตัวของอนงบูชาความดีของเธอ ไม่มีเสียงออกจากปากผู้ฟัง ผู้เล่าใจเต้นแรงขึ้น นึกอยากจะเห็นสีหน้าของท่าน แต่ไม่อาจเหลือบตาขึ้นดู เสียงกระดาษไหว แล้วคุณคนหนึ่งถามขึ้นว่า แล้วเขาตอบมาด้วยจดหมายฉบับนี้หรือ อนงยังไม่ทันตอบอีกคุณหนึ่งก็สวนขึ้น น่ารักจริง ขอให้ดูหลานของเธอ ความที่เป็นเด็กสมัยใหม่นี่ หากว่าเป็นผู้ชายอย่างพระอรรถคดี ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะว่าอย่างไร ผู้หญิงยกตัวเองให้ผู้ชายก่อน โดยที่เขาไม่ได้ขอ มีใครเขาทำกันบ้างในโลกนี้ นี่แหละ โทษที่ถูกตามใจจนเคยตัว อยากทำอะไรก็ทำได้ และต้องทำให้ทันใจ แต่เรื่องพันนี้มันเหมือนกับเรื่องอื่นๆเมื่อไหร่ ใครๆเขารู้ไปแล้ว ไม่มีทางดีเลย มีแต่ทางเสียเท่านั้น นี่หากว่าเป็นผู้ชายอย่างพระอัด อนงมีน้ำตาคลอตอบเสียงเครือว่า ถ้าเป็นคนอื่นอนงก็ไม่พูดกับเขาอย่างนั้น ถึงพระอัดก็เถอะ ไปไว้ใจเขาได้อย่างไร เขาเป็นผู้ชายนี่ เรื่องพันนี้ใครเขาก็ถือ เขาจะเห็นว่าเราดีอย่างไรได้ ป่านนี้เขาจะไม่นึกว่าอนงนี่หน้าหนานัก เป็นผู้ดีเสียเปล่าไม่มียางอาย หญิงสาวเงยหน้าขึ้นโดยเร็ว คุณอาทั้งสองจึงเห็นว่าหล่อนกำลังร้องไห้ ท่านรู้สึกไม่เป็นสุขขึ้นทันที จะปลอบก็ไม่ถนัดปาก ท่านจึงถามขึ้นว่า อนงเอาจดหมายให้อาดูทำไม จะให้อาทำอะไรหรือ เขาเตือนให้อนงนึกถึงความเห็นชอบของญาติค่ะ อนงตอบในเสียงสะอื้น แต่ญาติอื่นๆอนงก็ไม่เห็นสำคัญ เห็นแต่คุณอาสองคนเท่านั้น การที่จะได้พระอัดเป็นหลานเขยน่ะ อายิ่งเสียกว่าเห็นชอบอีก เห็นดีดีใจทีเดียว เพราะอารักคนคนนี้เหมือนลูกหลานแท้ๆ แต่ที่อนงยกตัวเองให้เขาก่อนน่ะ อาทนไม่ไหวจริงๆ ถึงตัวพระอัดเอง เขาก็คงไม่เห็นดี แต่เขาเป็นคนมีกิริยามารยาทถึงได้พูดอย่างในจดหมาย อนงใจเร็วเกินไป ไม่นึกถึงทางได้ทางเสีย เรื่องพันนี้ชอบให้พี่น้องเขาจัดการให้ถึงจะถูก นี่กลับไปบอกตัวผู้ชายเขาเอง มันน่าเกลียดน้อยไปหรือ ไม่มีอะไรนอกจากจะหัวใจใหม่จวัดนัก ถึงได้กล้าผิดผู้หญิงเขาทั้งหลาย แต่ว่าพระอัด เขาไม่ใหม่เหมือนแกนี่นา แกรู้จักเขาเป็นนานแล้ว ยังไม่รู้อีกหรือว่า เขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อย และขนบธรรมเนียมจัดเพียงไร ความประพฤติกิริยาท่าทาง จะพูดจะจาเป็นไทยเก่าทุกกระเบียดนิ้ว ตัวเขาเป็นผู้ชายยังไม่รุ่มร่ามเรื่องพันนี้สักนิด ตัวเป็นผู้หญิงกลับไปรุ่มร่ามกับเขาก่อน เผื่อเขาไม่ชอบตัวจะว่ายังไง อากลัวเขาจะเข้าใจผิดไปต่างๆนานา เป็นเพราะอนงสงสารเธอเหลือเกินค่ะ หญิงสาวพูดเสียงสั่นด้วยแรงสะอื้น วันนั้นเป็นวันที่จันทรแต่งงานด้วย เห็นเธอเดินโซเซมารู้สึกว่าเธอคงว้าเหว่เหลือเกิน ตัวหรือก็กำลังเจ็บใจ หรือก็ตกอยู่ในความทรมาน อนงทนความสงสารไม่ไหว จึงได้พูดออกไป เสียงหล่อนดังขึ้นเล็กน้อย แสดงความรู้สึกร้อนแรง อยากให้เธอรู้ว่า เธอทำความดีไม่เสียเปล่า มีคนเห็นความดีของเธอ จึงรักเธอยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก เผื่อยังไงจะได้ปลอบใจเธอให้หายเศร้าได้บ้าง สตรีผู้สูงอายุทั้งสอง นั่งมองดูหลานด้วยความยุ่งใจ ในส่วนตัวของท่านนั้น อาศัยที่ท่านมีน้ำใจและความคิดกว้างขวาง จึงนึกหาเหตุผลให้แก่ตัวจนสามารถเข้าใจอนงได้ดี แต่เมื่อนึกถึงคนอื่นๆทั้งหลาย ตลอดจนถึงคนสำคัญคือตัวพระอรรถคดีเอง ท่านให้นึกสงสัยว่าเขาจะไม่เข้าใจหลานท่านเป็นแน่แท้ อนงพูดต่อไป ดวงตาอันแดงก่ำจ้องอยู่ในที่ว่างเปล่า คนอย่างพระอัฏไม่น่าจะนึกว่าอนงเป็นผู้หญิงไม่มียางอาย ถ้าอนงเกี่ยวผู้ชายเพราะความต้องการอย่างต่ำ ทำไมถึงต้องมาเกี่ยวคนอย่างพระอัฏ คนอื่นๆหนุ่มกว่า สวยกว่า มั่งมีกว่า โก้กว่าถมไป เขาไม่รอให้อนงเกี่ยวเขาสักที เพียงแต่คอยปฏิเสธไม่รับรักของเขาเหล่านั้นก็เมื่อยปากเหลือเกินแล้ว ในว่าคนดีพิเศษ ไม่เคยเห็นความชั่วของมนุษย์ เห็นแต่ความดี เมื่ออนงหวังดีบูชาด้วยใจบริสุทธิ์ ทำไมถึงกลับคิดเห็นในทางชั่ว พูดขาดคำ อนงก็ยกมือขึ้นปิดหน้าและสะอื้นดัง คุณเมียนทัก เอตโรขึ้นไปได้ นี่โกรธพระอัฏหรือโกรธอา ไม่โกรธคุณอาค่ะ อนงตอบสั่นศีรษะประกอบคำพูด อนงเข้าใจคุณอาดี ทราบล่วงหน้าแล้วว่า ถ้าเล่าความจริงก็จะต้องถูกดุ แต่อนงไม่เข้าใจพระอัฏ ก็นี่พระอัดเขายังไม่ว่ากระไรสักคำนี่นา คุณแม้นกล่าว สำนวนจดหมายของเขาก็ออกเรียบร้อย พูดเสียออกเพราะเจาะ แล้วก็เป็นหลักเป็นฐานดี ล้วนแต่เตือนให้อนงคิดถึงความสุขของตัวเท่านั้น ไม่ได้ตำหนิติเตียนอะไรเลย แต่ใจของเขาตำหนิค่ะ อนงตอบอย่างมั่นคงและสะอื้นทีขึ้น โดยไม่ได้สำนึกว่าคำพูดนั้นเป็นคำสารภาพที่แสดงความจริงให้คุณอาเห็นว่า ตัวของตัวก็รู้อยู่ว่าการกระทำของตัวไม่งามนัก แต่อาการปริเวทนาของอนงทำให้คุณทั้งสองเดือดร้อนไม่น้อย เป็นที่เข้าใจกันอยู่ในหมู่วงญาติว่าอนงไม่มีนิสัยอ่อนแอเจ้าน้ำตาเหมือนผู้หญิงสาวทั้งหลาย เพราะตั้งแต่หล่อนเติบใหญ่ขึ้นมาแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีใครเห็นหรือรู้ว่าอนงร้องไห้ เคืองนิดๆรำคาญหน่อยๆและสงสารมาก คุณเมี้ยนจึงว่า ก่อนที่ตัวจะพูดกับเขา ทำไมไม่นึกเสียก่อนว่าเรารู้ใจเขาแค่ไหน เดี๋ยวนี้เกิดจะมาทำเป็นคนรู้แล้วก็ตีโพยตีพาย ความจริงไอ้เรื่องที่เราปรารภกันนั้น มันอาจจะไม่เป็นเรื่องจริงสักนิด ฝ่ายผู้ชายเขาอาจจะชอบใจ เห็นว่าเราดี หรือมิฉะนั้นก็สงสาร เลยไม่นึกติเตียนอะไรก็ได้ เพราะเขาเป็นคนใจดีจริงๆ ไม่เคยหาความร้ายใส่ใครเลย สงบกันเสียทีเถอะ คุณแม้นตัดบท เรื่องมันแล้วไปแล้วแก้ไขไม่ได้ เราอย่าเพิ่งเชื่อว่าพระอัดเขาเห็นเราเลว แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อว่าเขาเห็นดี เขาบอกให้เราตรึกตรองก็ตรองดูให้รอบคอบ แล้วก็รอฟังเขาไปก่อน แต่อย่างไรก็ตาม อนงต้องจำใส่ใจไว้ว่า การทำอะไรตามอำเภอใจ และตามสมัยหัวใหม่เกินไปนั้น อาจจะนำผลร้ายมาให้เรา ไม่ว่าจะทำอะไรหมด ควรจะเดินสายกลาง คือค่อยคิดค่อยทำไม่พรวดพราด มิฉะนั้นจะต้องนั่งร้องไห้อย่างที่ตัวกำลังร้องอยู่นี่แหละ